สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปริตาจันทองแท้ค่ะ ชื่อเล่นชื่อพลอย ตอนนี้อายุ สิบสี่ ปีค่ะ ก็อุปนิสัยก็ร่าเริงแจ่มใสเฮฮา ก็แบบมีปัญหาอะไรชอบเก็บไว้คนเดียวไม่ชอบพูดค่ะ ก็คือเป็นคนเงียบๆ ถ้าเฮฮาก็เฮฮาถึงที่สุดก็เวลาโกรธใครจะเงียบจะไม่คุยด้วย เวลาถามก็จะไม่ค่อยชอบตอบ ความสามารถพิเศษก็เคยเรียนรำไทยมาค่ะ เคยขึ้นสังเวียนอยู่ครั้งหนึ่ง แต่ก็เดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นแล้วค่ะ ไม่ได้เล่นนานมาก อืม การทำไมถึงเข้าโครงการนี้ก็คือแบบเพื่อนชวนด้วย แล้วก็เป็นความสนใจส่วนตัวด้วยค่ะ ที่อยากจะเข้าโครงการนี้ค่ะ ก็สามารถทำให้เราสามารถเข้ากับคนอื่นได้ง่าย ปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ง่าย ทำให้เรามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีค่ะ